อธิบายฟังก์ชันกำลังสองและการแก้สมการแบบฝึกหัดนะครับ ได้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง เก้า x กำลังสอง ลบ สิบหก เท่ากับศูนย์นะครับ โดยเราจะแยกตัวประกอบนะครับ โดยใช้สูตร วงเล็บ a ลบ b และวงเล็บ a บวก b นะครับ โดยการแยกตัวประกอบเราจะนำ เก้า x กำลังสอง มาแยกตัวประกอบนะครับ มาแยกใส่ใน a นี้กับ a นี้นะครับ โดยใช้ สาม x กำลังสอง สาม x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็ สิบหก นะครับ นำมาแยกไปใส่ในของ b นะครับ แยกได้เป็น สี่กำลังสองนะครับ เท่ากับก็สิบหกนะครับ โดยเรานะครับจะนำมาแยกแล้วก็นำมาใส่ในช่องของ a b นี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการแยกตัวประกอบใส่ครับ ต่อไปจะเป็นการแก้สมการนะครับ โดยในส่วนแรกก็คือ a ขออภัยครับ ก็คือ สาม x ลบสี่ เท่ากับศูนย์นะครับ โดยเราจะเอา สี่ นะครับ ย้ายจากลบนะครับ ย้ายไปบวก แล้วก็จะเหลือแค่ สาม x นะครับ แล้วก็ย้าย สาม นะครับ จากคูณไปหารครับ ก็จะได้เป็นสมการแรกจะได้เป็น x เท่ากับเศษสี่ส่วนสามนะครับ ต่อไปนะครับ ก้อนที่สองนะครับ สาม x บวกสี่นะครับ เท่ากับศูนย์ โดยทำเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ โดยการนำจากสี่นะครับ จากบวกนะครับ นำไปลบครับ แล้วก็เมื่อคำนวณเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำสามนะครับ จากคูณอยู่นะครับ ย้ายเข้าไปหารนะครับ จะได้เป็น x เท่ากับเศษสี่ส่วนสามนะครับ โดยเราจะนำคำตอบนะครับ มาตรวจคำตอบนะครับ โดยนะครับแทน x ในสมการครับคือสี่ส่วนเศษสี่ส่วนสามในสมการนะครับ โดยสมการเรานะครับก็คือ เก้า x กำลังสองลบกับ สิบหก เท่ากับศูนย์นะครับ โดยเราจะนำ x ตรงนี้นะครับ แทนไปด้วย สี่ ส่วนสามนะครับ เมื่อเราตรวจคำตอบนะครับ เราจะได้คือ สิบหก ลบกับ สิบหก จะเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งตรงกับสมการและทำให้สมการนี้นะครับ เป็นสมการที่ถูกต้องครับ